สวัสดีครับ อยู่ผม Best Channel นะผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นตอนนี้ผมมีชื่อว่า Fiat หกหกหนึ่งสี่ FIROS หก นะครับผม ซึ่งเป็นรถ missile จากกิจกรรมล่าสุดนะครับผมที่ขายวิญญาณกันมานะครับสายสะสมเนี่ยผมแนะนำให้มีเลยนะ โคตรปั่นประสาทอะถ้าโดนมันยิงนะ เพราะมันเป็น missile แบบหัว heat นะครับผมมันไม่ได้แบบเป็น missile แรงระเบิดเฉยๆอะ ทำให้คันนี้เนี่ยยิงรถถังช่วงสงครามเย็นเข้าหมดเลยนะครับ และด้วยจำนวนจำนวนจรวดที่มีแบบมหาศาลแบบเบิ่มๆนะครับ นี่ดูจากท่อนี่สิโคตรเยอะเลย แต่ว่าเรื่องของตัวรถเนี่ย แน่นอนว่ามันเป็นรถที่เบามาก เบาดุจกระดาษเลยนะครับ เราอาจจะวิ่งได้เร็วมากๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าหรือถอยหลัง แต่ว่าอย่าโดนปืนกลล่ะ พรุนแน่นอนนะครับ ถ้าโดนปืนกลเนี่ยเข้าทุกดอก <laughs> ผมโดนมาแล้วนะครับ ปืนใหญ่ยิงแล้วทะลุเว้ย เพราะว่าเลทนั้นก็จะมีลูกเข็มเล็กกันแล้วนะครับผม เอ พี ดี เอส นะครับ บางทีอ่ะมันโดนเข้ามาจนตรงๆใช่ไหม ใช่ มันไม่มี damage เลยครับผม มันทะลุไปเลยนะครับ ถ้าไม่โดนไอ้ ตัว missile นี่นะ missile สำรองของเรานี่นะครับผม ถ้าเราโดนข้างหลังเนี่ย โอ้ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ มันทะลุผ่านนะครับผม เพราะว่าไม่มีเกราะเท่ากับ Best Armor นะครับผม จำคำนี้ไว้โอเคเราดูเรื่องตัวจรวดกันดีกว่านะครับผม สัปดาห์นี้เนี่ย จะได้จรวดอยู่ที่ สี่สิบแปด ลูกนะครับผม ในหนึ่ง pod เนี่ยนะครับ แล้วก็คุณสามารถเอามาเพิ่มได้อีกสองนะครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย แต่เนี้ยจริงๆมันเอามาได้สามแหละ ผมเอามาแค่สองนะครับ เพราะว่าเราจะกลายเป็นเป้ามากจนเกินไปนะครับ ก็เลยลดเหลือแค่สองก็พอ เผลอๆบางทีอ่ะเรายิงไม่หมดด้วยซ้ำนะไอ้สี่สิบแปด ลูกเนี่ย ก็เอามาแค่หนึ่งก็พอนะผม ไว้สับเติมในเวลาฉุกเฉินสำหรับผมนะผมข้อเสียของคันนี้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของการหมุนป้อมนะครับ ป้อมมันหมุนช้ามากนะครับ ผิดกับรถที่เคลื่อนเคลื่อนตัวได้เร็วจ๋าอย่างนี้เนี่ย ถ้าป้อมมันหันเร็วซะหน่อยนะ ผมไปแว้นยิง missile ไม่ต้องจอดยิงด้วย วิ่งใส่อย่างนี้ไปเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าแต่งตามผมละ แม่งโคตรอุปสรรคเลย <laughs> มันอุปสรรคไงนะ นี่หันซ้ายโอเค ไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ที่คุณหันขวานั่นแหละ อุ้ยนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ยนะครับ อย่าทำตามผมล่ะ เอามันออกไปซะถ้าเกะกะเปล่าๆ โอเคนะผม เราโมกันไปเยอะละสมมติจะเป็นไง เราไปลุยกันเลย เดี๋ยวกว้างจัด หนึ่งคัน เอ่อ เอ่อ วิเซล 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 ใครเร็วกว่าคนนั้นรอด <laughs> กูเร็วกว่าเว้ย แม่งเอ้ย เกือบโดนหนูเล่นแล้วกู งั้นหนึ่งคัน สปอต โอเค ตาย เหลือตรงนู้นนะครับ หนึ่งคัน ให้มันลั่นทิ้งไปก่อน โอเค สวย นี่ก็หลอยเลย ปาก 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 หู damage แหลงจัด ประชดไอเวน <laughs> ไม่เข้าเลย มาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ มังกรผมนี่แม่งอย่างบังเลยว่ะ ไปครับไปครับเพื่อนมาขนาดนี้แล้ว โอ้ยอุ้ยนั่นมัน นั่นมัน หนูใหญ่ ลองดิ ไป แล้วไปยิงกูแล้วไปยิงคนอื่นนู่นไป เข้าเปล่าเข้าเปล่าสองร้อยอะไหวเปล่า ไม่ไหววะ ไม่ไหววะ ไม่ไหวก็ต้อง ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวกับเมาส์อ่ะ ไม่เข้าเลยครับผม ซ่อมเพื่อนก่อน ไป เติม missile ก่อนแป๊บ โอ้โห เพื่อนตั้งเยอะตั้งแยะยิงกูไอ้เวน โอเค ซ้ายมือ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 หน้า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  เร็ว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 ก่อนที่จะไม่ทัน มันไม่ทันของจริงเลยดิวะ ทันเถอะหน้า ไม่ทันเลย มันจะได้ฆ่าเขาเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวข้างในก็ตั้งคันหนึ่งนะ โอ้เชิด อ่า รู้เรื่องละ ยังไหวยังไหว โดนเยอะแต่ยังไหว ก็แค่คนตาย โอเค เสียดายมันหันป้อมช้าไปหน่อยนะถ้ามันหันเร็วนะมันก็ไหวแหละเป็นรถที่โหดคันนึงเลยละ ไม่ต้องสนใจเล่นขวาดีกว่า หนึ่งคัน เฮ้ยหงุดหงิดเว้ย มึงหันให้มันเร็วๆหน่อยสิวะ สแปมเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตายเองอะ อ่าได้อยู่ <laughs> ได้อยู่เขาก็ตายผมก็ตาย อ่าเจอแล้ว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 นี่นี่นี่ แย่ละลั่นไปแล้วด้วย ประมาณสี่ร้อยอ่ะ เฮ้ยมีคัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีเปียกไอ้เมน เล่นกู ลำกล้องมันก็ยังโผล่อยู่นะมันยังไม่ตายเว้ย โอ้ไอ้นี่โดนแน่โดนแน่ เรียบร้อยแตก <laughs> ตายเพราะแรงระเบิด ยิงยากนะผมบอกเลยคันเนี้ย โอ้ ย เออนี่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  เฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเครื่องดับเครื่องดับ <laughs> โดนฟอกลูกเดียว แตก เออโอ้ยสะเก็ดโคตรกระจายวะ โอเค พี เอ็ม หนึ่ง โดนซะ โดนซะ ตายซะ ตายสักทีเออ ตายยากจริง มาช่วยเราเพื่อน อ่าแย่ละ กูช่วยเองกูช่วยเอง เว้ย เอ้ยเว้ยเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เอ้ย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 ไปชิดขนาดนี้มันต้องเข้าบ้างแล้ววะ หมด ว้า แย่จัง อะ ไม่เข้า อ่ะมันไม่เข้า อะไร ฮะ ขวา ข้างหน้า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  หยุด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  อ๋อตาย รถผมไม่ยังโยกเยกอยู่เลย โอ้รถอะไรอ่ะ กำลังชาร์จ ขอโยกก่อนหนึ่ง step ดึง ต้องยิงฝั่งนี้ว่ะ ปังปังโป้โป้งโป้งโป้งอืออือตายตาย โดนขนาดนี้มันต้องตายกันบ้างอะ เอออย่างนี้ ไอ เอส โยกก่อนโยกก่อนตาม step ข้ามหัวนี่แหละโดนแน่เอื้ออ้าเอื้อเอื้อมันต้องตาย แต่ก็ต้องขอโยกก่อนหนึ่งทีเฮ้ยมีพิซซ่ามาหลบก่อน ข้างหน้ายิงอะไรอ่ะ เพื่อยิงอะไรอ่ะ อ๋อ ดูดิ โอ้ พลังมุมกล้องไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม่งเอ้ยบัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยโชคดีที่มันยิงไปเข้า ซ่อมก่อน โอเคข้างหน้านะครับหนึ่งคัน เอ้ยไอ้แก้วตาดีจังอ่ะ แกล้งไม่เห็นหน่อยก็ได้มั้ง โอ้โหแข็งซะด้วยสิคันที่มา เออ เหมือนจะแย่แล้วอ่ะเออโดนเข้าข้าง เฮ้ยเราสามารถยิงวิถีโค้งได้ไหม ได้แหละแค่หาเป้าหมายให้เจอ โอเคผมเจอเป้าหมายผมละ โอเคโดน เออเจ็บอยู่นะหน้าเจ็บนะหน้า จะโดนไม่ใช่น้อยๆ แต่เหมือนว่าจะรอด ไป เฮ้ยเพื่อนโดนยิงว่ะเฮ้ย มันแบบต้องปล่อย ตายเลยว่ะ รถอะไรอ่ะ แซดซู ห้าสิบเจ็ด ตาย ไปตรงนี้ดีกว่า อุ้ยบังมิดเลยว่ะ <laughs> มึงจะมาแต่งตามผมนะเนี่ยเออนั่นดีให้มันได้อย่างนั้นในมังกรเวน บังมิดเลย